สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุณธรรมคุณทำได้กับผมอันธิชาญคูหาเรืองรองครับรายการโดยความร่วมมือนะครับของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนครับร่วมกับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาครับในการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆนะครับเรื่องราวของการขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรมครับคุณผู้ชมครับในโลกปัจจุบันนี้นะครับเราต้องยอมรับครับว่าในหลากหลายสิ่งหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีต่างๆนะครับมีการพัฒนาขึ้นใหม่มากมายครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าในเรื่องของการพัฒนาทางเทคโนโลยีนั้นจะก้าวหน้าไปขนาดไหนเรื่องของบุคคลเรื่องของจิตใจนะครับของประชาชนทุกคนเนี่ยที่ต้องอยู่ร่วมกันในสังคมโลกนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องราวของการที่จะทำอย่างไรครับให้คุณธรรมนั้นสามารถที่จะเข้ามาขับเคลื่อนไปพร้อมกับการพัฒนาทางด้านของเทคโนโลยีด้วยครับวันนี้ทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนครับได้มีมิตินะครับของการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องครับนั่นก็คือการสร้างชุมชนคุณธรรมต้นแบบขึ้นมาครับเพื่อที่จะให้เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับอีกหลากหลายชุมชนครับที่ต้องการถอดรหัสคุณธรรมแล้วก็นำรหัสคุณธรรมนั้นไปปรับใช้กับชุมชนของตัวเองไม่ว่าจะเป็นในแนวทางการแก้ไขปัญหาไปพร้อมกับเรื่องของการพัฒนาชุมชนของตัวเองด้วยคุณธรรมครับวันนี้เรามีตัวอย่างดีๆนะครับของชุมชนคุณธรรมแห่งหนึ่งครับจะมาพูดคุยกันครับนั่นนะครับก็คือทางด้านของว่าที่ร้อยตรีชาติชายยอดมิ่งครับผู้นำชุมชนคุณธรรมต้นแบบวัดฝั่งคลองจากจังหวัดนครนายกครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับว่าต่อให้เกิดการพัฒนาด้านของเทคโนโลยีสังคมเราหรือว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยเราบอกว่าเราใช้ชีวิตได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแต่ด้วยความง่ายต่างๆเหล่านี้แหละฮะถ้าเกิดว่าเป็นเปรียบเทียบกับสมัยก่อนเนาะเราเราเกื้อกูลกันเราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นหมายถึงว่าทุกคนต้องมีคุณธรรมแต่มาณปัจจุบันนะฮะอยากอยากให้อาจารย์นะครับลองเปรียบเทียบสักนิดนึงครับว่าในโลกของการพัฒนาทางเทคโนโลยีเนี่ยไปไกลแล้วแต่ว่าในโลกของคุณธรรมเนี่ย เราจะต้องยังให้คงอยู่แล้วก็พัฒนาต่อไปด้วยยังไงครับ
ขอขออนุญาตเริ่มเท้าความนิดนึงเนาะเพราะว่าเราอยู่ในชุมชนซึ่งเป็นชุมชนดั้งเดิม
ครับ
เป็นวิถีชีวิตแล้วก็มีเรื่องของชาติพันธุ์เข้ามาเกี่ยวข้องนั้นชุมชนของเราก็อยู่ในจังหวัดนครนายกเนี่ยในสี่อำเภอเนี่ยอำเภอเมืองอำเภอบ้านนาอำเภอองครักษ์แล้วก็อำเภอปากพี
ครับ
ก็เรียกว่ามีกลุ่มชาติพันธุ์ ที่มีการอพยพลงมาจากสปป.ลาว แขวงเชียงขวาง
ครับ
ทุ่งไหหิน
อื
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของชาติพันธุ์ของเราที่มีการอพยพลงมา
ครับ
นั้นก็จะมีตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์เลยนะครับแล้วก็มารัชกาลที่สามอะไรต่างๆเนี่ยนั้นการลงมาของชาติพันธุ์เนี่ยไม่ได้ลงมาแล้วนะการสร้างบ้านแปลงเมืองแล้วก็นำสิ่งที่เรียกว่าการทำมาหากินสมัยก่อน
ครับ ครับ
กับวิถีชีวิตวัฒนธรรม ลงมาในชุมชนที่เป็นเขาเรียกว่าวัดฝั่งคลองหรือตำบลเกาะหวายอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก
ครับ
จุดเริ่มต้นตรงนี้ อย่างที่ทางวิทยากรได้บอกกล่าวตะกี้ว่าว่าเราจริงๆแล้ววิถีดั้งเดิมเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมาก ความซับซ้อนหรืออะไรต่างๆเช้ามาก็จะมีคำหนึ่งคำหนึ่ง
ครับ
พูดเป็นประโยคนะเป็นภาษาพวน
ว่า
บ้านพวนเฮานี้มีความห่มเย็น
อืม
บ่อยะบ่เข็นพอมีพอกิน
อืม
เสาตื่นหุงเข้า
ครับ
เฮาไปเอ็ดนา เซาะปูเซาะปลา
อื ม
กลับมามื้อแลง
ครับ
ขี่ควายเข้าเคาะ พอเหมาะมืดค่ำกินข้าวอาบน้ำนอนหลับ เอาแหง
อืม
นี่คือวิถีชีวิตของคนสมัยก่อน
พูดง่ายๆเลยก็คือมีความร่มเย็นนะครับจากกลุ่มชาติพันธุ์มีความร่มเย็นเราก็ทำมาหากินกัน
ร่มเย็น ครับ
นะครับออกไปทำออกไปทำนาออกไปทำมาหากินกันกลับมาแล้วมันมองได้เห็นด้วยนะครับว่าคือมีความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ด้วย
ฮะ ใช่
ใช่ไหมฮะเออ
ใช่ ในอดีตนั้นหลังจากตรงย้อนไปอีกยี่สิบกว่าปี
ครับ
ที่ทำไม มันมีสาเหตุมีอุปสรรคว่าทำไมเอ๊ะปากพลีที่เราอยู่เนี่ย
อืม
ทำไมเป็นพื้นที่เล็กๆแล้วทำไมคนไม่มาถ้าคนไปเที่ยวนครนายกสมัยก่อนเนี่ย จะเห็นว่าเขาไปเที่ยวในตัวที่เด่นๆคือ
น้ำตก
นะ
ครับ
เห็นไหมครับ
วังตะไคร้สาลิกาเอ่อนางรองครับ
นางรองสาริกา แล้วพอดีจังหวะจังหวะของเราเนี่ยมันอยู่อีกอำเภอหนึ่งที่ไปทางจังหวัดปราจีนบุรี
ครับ
จากห่างจากตัวจังจังหวัดนครนายกประมาณเจ็ดกิโลแล้วคนก็ถ้าเกิดมาจากกรุงเทพเนี่ยเขาก็จะกลับเลยไม่มีโอกาสได้แวะมา ก็เป็นโอกาสดีจากเหตุการณ์ที่เราเรียกว่าฟองสบู่แตกเนาะเมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็ ทางจังหวัดเนี่ยก็อยากกระตุ้นให้ชุมชนได้มีอะไรแล้วก็มีพอดีจังหวะมีการจัดงานนครนายกมรดกธรรมชาติ ตอนนั้นท่านผู้ว่าดรธีรพลไตรสาวิทย์ก็ได้มองว่าแต่ละชุมชนน่าจะมีกระตุ้นอะไรต่างๆแล้วส่วนหนึ่งที่เราทำเรื่องของพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านก็ต้องบอกว่า
ครับ
มันเป็นหลักบวรที่เราไม่เข้าใจว่าจริงๆบวรคืออะไรในสมัยก่อน
คือเอาง่ายๆเลยความจริงเนี่ยมันคือวิถีชีวิตของเราเองแหละแล้วก็พอพอเรามาถอดรหัสเป็นบวรเนี่ยหลายคนก็งงๆนะว่ามันคืออะไร
ก็คือ ครับ ครับ ก็คือมีบ้านก็คือชุมชน
ครับ
มีวัดก็โดยท่านพระครูวิทยานุโยคเจ้าวัดวัดฝั่งคลอง
ครับ
อีกตัวหนึ่งก็คือโรงเรียนหรือราชการที่เรามองดูว่าเราจะบูรณาการด้วยกันตอนนั้นก็จะมีศึกษาธิการอำเภอ มีวัดแล้วก็มีชุมชนก็เข้ามาคุยกัน โดยหลวงพ่อได้เคยเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าวาดแล้วก็เคยไปอบรมที่หอศิลป์
ครับ
จึงได้รู้เรื่องราวของการจัดทำ เรื่องของศิลปะการแสดงหรือตั้งให้เห็นเป็นพิพิธภัณฑ์ จึงนำ ข้อมูลตรงนี้กลับมาถามชุมชนว่าชุมชนเราน่าจะมีพิพิธภัณฑ์ไหมเพื่อให้มันสอดคล้องกับงานที่นครนายกมรดกธรรมชาติ
ครับ
ท่านก็เลยปรึกษาทั้งทางอำเภอศึกษาธิการทางโรงเรียนนะแล้วก็ชุมชน ว่าถ้าจัดเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดฝั่งคลอง หรือวงเล็บว่าไทยพวนเนี่ย
ครับ
มันน่าจะเกิดกิจกรรมหรือก็เกิด มูลค่าของที่เราเรียกว่าเป็นมรดกภูมิปัญญาของท้องท้องถิ่นด้วย
ครับ
มันก็เลย จุดประกายตรงนั้น นะให้ให้เห็นว่าจริงๆชุมชนเราก็ไม่คิดจะทำอะไรแต่พอมันเป็นจุด เรียกว่าอุปสรรคปัญหาของเราส่วนหนึ่งแล้วก็ การที่เราจะตระหนักก็คือว่าจริงๆแล้วเราอยากมีวิถีชีวิตที่อยากจะให้คนต้องเห็นว่าการมีอัตลักษณ์ที่ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์
ครับ
ภาษาการแต่งกายอาหารพื้นบ้านวัฒนธรรมประเพณีพิธีกรรมความเชื่อหรือสิ่งประดิษฐ์ต่างๆเนี่ย
ครับ
สิ่งนี้เราทำมามันเหมือนกับทำมาเป็นชีวิต
ชีวิตจิตใจ
จิตใจของเราแล้วก็ทำเหมือนกับซ้ำๆมาอยู่โดยที่เราไม่รู้เลยติดเป็นนิสัย
ครับ อืม
เราเป็นแนวทางปฏิบัติของเราแต่ละเดือนก็จะมีคำว่าฮีสิบสองคองสิบสี่มีประเพณีมีเทศกาลต่างๆเราก็เลยไม่รู้ตัวว่าจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้มันเป็นมีคุณค่านะอะไรเงี้ย
มีต่างๆฮะ คือเขาเรียกว่าเป็นวิถีชีวิตที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องเนาะของของพวกเราที่อยู่ในพื้นถิ่นเนี่ยคืออยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
ใช่ ครับ ครับ
แต่ว่าด้วยวิถีชีวิตโดยปกติอะตื่นเช้ามาไปทำงานทำมาหากินมีประเพณีต่างๆในช่วงเทศกาลต่างๆเนี่ยมันเหมือนเป็นชีวิตที่ที่ปกติเราเลยไม่ได้มองว่ามันพิเศษตรงไหน
ใช่ ฮะ อืม ใช่ ใช่
นะฮะคราวนี้เนี่ยท่านเจ้าพระคุณเนี่ยก็ได้มองเห็นว่าอุ๊ยอันนี้เราเราต้องรวบรวมขึ้นมา กลายเป็นสมบัติทางภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของพื้นถิ่นเราเนี่ยเพื่อที่จะมาตอบโจทย์ในเรื่องของการที่จะทำให้มันเกิดขึ้นมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ ผมมองว่าท่านพระครูเนี่ยมองการไกลนะฮะตั้งแต่ประมาณสักยี่สิบยี่สิบหกปี
อ่ะสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
อ่าประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีครับคุณผู้ชม
ครับ
แต่ณปัจจุบันนี้ตอนนี้เนี่ยทั่วโลกเนี่ยกำลังสนใจมากนะครับเรื่องของ Creative Tourism แล้วก็การท่องเที่ยวเชิงชาติพันธุ์แบบนี้
อืมครับ ก็ผนวกพอดีอย่างที่บอกนะว่าถ้าไม่ได้กระทรวงวัฒนธรรมเป็นคนที่เหมือนกับไปบุกเบิกนำร่อง
ครับ ครับ
โครงการต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเรียกว่าเป็นโครงการที่กระทรวงวัฒนธรรมสมัยตั้งแต่ท่านท่านผู้หญิงคุณหญิงไขศรี ศรีอรุณเนาะที่เข้าไปแนะนำให้ไปทำเรื่องโครงการโครงการบูรณาการไทยสายใยชุมชน
ครับ
ก็เลยเอาองค์ประกอบหกด้านเนี่ยเข้าไปจับให้ให้ชุมชนได้มีกิจกรรมก็คือหนึ่งคลังสมองภูมิปัญญาสองคุณธรรมจริยธรรม สาม ลานวัฒนธรรม
ครับ
สี่ การแสดงพื้นบ้าน ห้า ห้องสมุด นะและไอทีนะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือพิพิธภัณฑ์ในหกองค์ประกอบนี่แหละเราจึงยึดหลักตรงนี้แล้วก็เอาคนคือในชุมชนของเราไม่ว่าจะเป็นป่าชาวบ้านไม่เป็นผู้นำชุมชนอะไรต่างเข้าไปทำกิจกรรมจึงรักษาแล้วก็มันมีตัวชี้วัดเนาะมีมาตรฐานว่าคุณต้องรักษาทำดาวหนึ่งดาวสองดาวสาม
ครับ อืม
จากกระทรวงวัฒนธรรม
ครับ
อันนี้ก็เริ่มต้นเลยอันนี้
ก็คือพอมองมาแบบนี้แล้ว แต่การที่จัดตั้งขึ้นมาเป็น เป็น เขาเรียกว่าเป็นชุมชนคุณธรรมได้นะครับคุณผู้ชม
ครับ
ไม่ได้เป็นการจัดตั้งขึ้นมาเพื่อการประกวดนะครับ แต่ว่าเขาคือทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเขาเข้าไปคัดเลือก
ฮะ คัดเลือกฮะ
นะว่าเราเนี่ยมี มีความพร้อมขนาดไหนแล้วก็สิ่งที่ทำสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือต้องเป็นวิถีชีวิตของชุมชนจริงๆ
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องเกื้อกูลซึ่งกันและกันเรื่องของวัดโรงเรียนแล้วก็บ้านเป็นบวรขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ครับ ใช่
คราวนี้เนี่ยผมมองดูแล้วเนี่ยครับว่าในวันนี้เนี่ยเกิดความยั่งยืนขึ้นมาเนี่ยถือได้ว่าในชุมชนเนี่ยกลายเป็นชุมชนท่องเที่ยวแห่งหนึ่งและของกลุ่มชาติพันธุ์ของ Creative Tourism นะครับก็คือการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ขึ้นมาได้นะฮะ ผมมองดูว่าในเรื่องของการถอดรหัสคุณธรรมเนี่ยห้าข้อเลยฮะพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาและความกตัญญูรู้คุณเนี่ยทางชุมชนของเราเนี่ยถอดรหัสออกมาได้ยังไงบ้างครับ
จริงๆในส่วนของห้ามิติที่ว่าเราเราเราทำไปแล้วเราไม่ไม่รู้ตัวเนาะ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของความพอเพียงก็เห็นแต่เราใช้วิถีอยู่แล้ว
ครับ
นะในเรื่องของวินัยเรื่องของสุจริตนะส่วนท่านจิตอาสาเนี่ย แกนนำในชุมชนเราเนี่ยก็คือพูดตรงๆว่าเราบูรณาการเป็นอาสาสมัคร คนในชุมชนผู้แทนในชุมชนเนี่ย ก็ไปเป็นอาสาสมัครของกระทรวงต่างๆนะซึ่งจริงๆตอนนั้นภาครัฐเนี่ยก็จะตั้งอาสาสมัคร มันเลยทำให้อย่างน้อยพี่ชายนะ
ครับ
ก็คือเป็นอาสาสมัครทั้งหมดเนี่ยเก้ากระทรวง
เก้ากระทรวงนะ
นะ อสมก็คือกระทรวงสาธารณสุขใช่ไหมอพมกระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงมนุษย์
ครับ อืม ครับ
ไล่ไปจนแล้วก็เป็นอยู่ในกรรมการสภาวัฒนธรรม
ครบเลย อื
ตำบล
ม
อำเภอจังหวัดของจังหวัดนครนายกด้วย
ครับ
นั้นงานงานเรื่องจิตอาสาเนี่ยมันมาก่อนที่ครบถ้วนของแล้วมันเด่นก็คือในพื้นที่ของเราถ้าถ้าเราเรื่องของจิตอาสาแล้วคน
ครบถ้วน <laughs> ครับ
ชุมชนแต่ละชุมชนจะมีจำนวนคนอยู่นั้นคนต้องมีจิตอาสาคนที่จะมารวมกันได้เป็นชุมชนแล้วมีเป็นผู้นำของชุมชนได้แต่ละด้านแต่ละด้านนี้
ครับ
ใจต้องมาก่อน
ต้องมาก่อน
อันนั้นคือจุดจุดที่ว่าเป็นสำคัญมาก
คือเขาเรียกว่าไงฮะเขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราอยากเอาหน้าเนาะอันนี้พูดแบบภาษาชาวบ้านนะฮะบอกว่าเราอยากเอาหน้าเนี่ยเฮ้ยให้คนเขาได้รู้จักเราอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยก็ชั่วครั้งชั่วคราวมันไปได้แต่ถ้าจิตอาสาจริงๆเนี่ยให้ให้เกิดความยั่งยืนได้อย่างมั่นคงเนี่ยคือถ้าใจไม่มีเนี่ยมันทำไม่ได้
ครับ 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 ครับ
อืม
แล้วใจมาปุ๊บเรามองเรามองเรามองเรื่องกตัญญูอีกอันหนึ่งเพราะการที่เราเสียสละแล้วเนี่ยเราทำเพื่ออะไรเพื่อชุมชนเพื่อวิถีเพื่อชาติพันธุ์ตรงนี้เห็นไหมคนในชุมชนเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นเชื้อชาติไทยพวน
ครับ เราพูดกันตรงๆครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเอาเอาตามประวัติศาสตร์นะบางทีเนี่ยชาวชาวชาวลาวชาวไทยพวนเนี่ยที่อพยพมานะ
อืม ครับ ครับ ครับ
ตั้งแต่ก่อนในช่วงของกรุงศรีอยุธยามากรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยก็ผ่านไปเนี่ยหลายร้อยปีเลย
ครับ
แต่ทำไมเรายังไม่ลืมรากเหง้า ในความเป็นวัฒนธรรมของเชื้อชาติ
ในจิตสำนึกใต้สำนึกของเราเนาะ
ครับ
แล้วมันก็มาแฝงได้ด้วยตัวคุณธรรมเนี่ย พี่ไปดูว่าตัวคุณธรรมจริงๆแล้วมันขยายเป็นนิยามออกมาแล้วมันบอกว่าเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าสิ่งที่มีคุณค่า
ครับ
มีประโยชน์และอีกอันหนึ่งคือสิ่งที่สวยงาม สามตัวนี้มันทำให้เราไม่รู้ตัวว่าเราได้ทำเรื่องคุณธรรมอยู่
มีคุณค่า
มีคุณค่า
มีประโยชน์และเป็นสิ่งที่สวยงาม
มีประโยชน์ นะครับสวยงาม สามตัวนี้คือนิยามของคำว่าคุณธรรม
ครับ
ซึ่งจริงๆชุมชนในแรกทำไม่รู้นะว่าเป็นยังไง แล้วเผอิญจังหวะว่ากระทรวงได้ทำโครงการหลายๆโครงการผ่านชุมชนเราเช่น
ครับ
ช่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ชุมชนสืบไทย อย่างเงี้ยมันก็ นำเรื่องของอะไรบ้างอ่ะเรามีเรื่องของมรดกภูมิปัญญาอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นใบสีสู่ขวัญอะไร
ครับ
นั้นโปรแกรมการท่องเที่ยวเราเนี่ยจัดไว้ในเรื่องของวิถีชีวิตวัฒนธรรมแล้วก็โดยเฉพาะวัฒนธรรมประเพณีพิธีกรรมความเชื่อจะถูก ทำเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวรับนักท่องเที่ยวในณปัจจุบันนี้
คือจากวิถีชีวิตของเรา
ครับ
ที่ทำจริงนะ
ครับ
ก็กลายมาเป็นกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจากข้างนอกเนี่ยเข้าไปเนี่ย
ครับ ครับ
ได้สัมผัสตัวนี้
ใช่
สิ่งหนึ่งเลยครับที่น่าห่วงที่สุดในตอนนี้ก็คือเรื่องของสภาพสังคมในเรื่องของเยาวชนนะฮะ เยาวชนในชุมชนเนี่ยเขาช่วยมาสานต่อเขามาซึมซับกับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
อ่าอันนี้คือกำลังจะเป็นคำถามที่ส่วนใหญ่จะเป็นคำถามยอดฮิตนะว่าชุมชนมีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมเราทำงาน
ครับ
รับ แนวทางของการพัฒนาโดยเฉพาะที่เราบอกว่าบวรมาแล้ว
ครับ
เราเห็นโครงการเราต่อเนื่องกัน สิ่งที่ถ้าเกิดไม่มีโครงการอีกโครงการหนึ่งแต่เราเรียกว่าโครงการ ยู ทู ที ของกระทรวงอวเนี่ยนะ
ครับ
ที่ล่าสุดที่มันเตะโควิดมาเนี่ยเราได้มีการจ้างบัณฑิตนะที่ว่าจบงานนะหรือว่าเป็นนักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่แล้วก็ชุมชน
ครับ
ทำงานตรงนี้มันก็ได้ตรงนี้กลับมาได้เห็นคนเราได้สกรีนว่าคนในพื้นที่ของเราที่เป็นลูกๆหลานๆเราที่ยังไม่ได้ทำงานอะไรหรือ มีกิจกรรมอะไรเนี่ยได้กลับมาเพราะว่ามันมีงบประมาณจ้างงานพอจ้างปุ๊บเราก็ได้เด็ก เยาวชนลูกหลานของเราเข้ามาช่วยและเห็นหน่วยก้านเขาว่าเออถ้าเขาจะสืบสานต่อเนี่ย
ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งว่ามันเป็นเพียงครั้งชั่วคราวเฉย
นี่ผมดูเนี่ยนะมีวิกฤตอยู่สองวิกฤตเลยนะที่ทำให้เกิดโอกาสเนี่ยวิกฤตแรกคือเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ
นะเมื่อเมื่อปีที่ฟองสบู่แตกกับวิกฤตที่สองก็คือตอนโควิดเนี่ย
ใช่ ใช่ โควิดใช่ใช่
ครับ
ใช่
เลยเกิดโอกาสขึ้นมาเลยอย่างโควิดนี่ก็คือให้เด็กๆที่เขาได้เข้ามาร่ำมาเรียนเนี่ย
ใช่
ในช่วงนั้นต้องกลับบ้านใช่ไหมฮะเพราะว่าต้องกลับไปไป
ใช่ใช่ ใช่
พักผ่อนไปเก็บตัวโรงเรียนปิดกันเนี่ยก็คือได้มีงานทำ
แล้วทางกระทรวงอวก็จ้างงานในโครงการ
อืม
ยู ที นั้นปีหนึ่ง
ครับ
มีเงินเดือนให้แล้วก็ดูแลในเรื่องของการทำเรื่องของข้อมูลของเราเนี่ยได้มหาลัยมอนิด้า ช่วยทำ เชื่อมต่อในเรื่องของหนึ่งตำบลหนึ่งมหาลัย
ครับ
แล้วโครงการนี้มันก็เลย ให้เห็นว่าเออสิ่งที่เรายังไม่ถนัดก็คือระบบไอที ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วโครงการที่เกี่ยวกับไอทีต่างๆเนี่ยเราถนัดก็ได้ลูกหลานของเราเนี่ยมาช่วยตรงนี้ก็เห็นจุดเริ่มต้นเนี่ยมันไปเลยไปต่อยอดไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เป็นอะไรต่างๆตรงนี้เรามีหลายตัวซึ่งบอกว่า
มาช่วย
อยากจะนำเสนอหลายอย่างให้เห็นแต่เวลามันน้อยแต่อยากอยากให้รู้ว่าจริงๆถ้าไม่มีกลไกอย่างที่บอกเนาะ
ครับ
ว่าตอนนี้มันเป็นโลกใหม่ของเราเนี่ยเป็นก็เรียกว่าเป็น อะไรอะ Gen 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 ไอ้บูม
โลกที่
baby boom
โลกที่กำลังจะผ่านไป
อ่า
<laughs> Baby Boom Baby Boom ครับ
baby boom แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ว่ามันต้องเอา Gen Gen X Gen Y อะไรต่างๆมาช่วยใช่ตอนนี้ก็ได้ได้ส่วนหนึ่งแล้ว
ครับ อืมมาช่วยกัน ครับ
แล้วเราก็ ก็มีอีกโครงการที่ล่าสุดเลยก็ของกระทรวงวัฒนธรรมคือเที่ยวชุมชนยนต์วิถี ตอนนี้เขาก็เลยจับเยาวชนลูกหลานของเราเนี่ย ทำ TikTok เลย
อืม
ส่งเสริมว่าเราจะเที่ยวชุมชนเรายังไงอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้มันก็สามารถทำให้แต่ละชุมชนเนี่ยที่มีของดีอยู่ไม่เคยได้นำเสนอต่อสาธารณชนต่อสื่อต่างๆโดยเฉพาะสถานีวิทยุกระจายเสียงนะรัฐสภาหรือสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาเนี่ย
ฮะ ครับ ครับ
ก็จะเป็นสื่อต่อไปในอนาคตว่าอยากเห็นคือจุด อ่อนของเราก็คือว่าการประชาสัมพันธ์ในชุมชนเรา นอกจากผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเล่นไอทีต่างๆการประชาสัมพันธ์ก็จะน้อยนั้นชุมชนทำงาน
อืม
ในเรื่องของวัฒนธรรมกันเยอะแยะแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ได้นำเสนอ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเขาเรียกได้ว่านะครับว่าเป็นความหลากหลายทางกลุ่มชาติพันธุ์ครับที่วันนี้นะครับมาหลอมรวมกันครับแล้วก็สร้างขึ้นมาเกิดขึ้นมาเป็นรากเหง้าแห่งความเป็นไทยครับผมเห็นเลยนะครับว่าชุมชนแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบครับที่ถ้าเกิดว่าถอดรหัสออกมาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาและที่น่าชื่นชมก็คือเรื่องราวนะครับของความกตัญญูรู้คุณต่อบรรพชนของกลุ่มชาติพันธุ์เขาเองนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวของการที่ยังใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมอยู่แต่ว่ามีการผนวกกับเยาวชนกับคนรุ่นใหม่ครับในการที่จะทำให้ชุมชนของตัวเองนั้นเกิดมูลค่าขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นความดีที่คุณธรรมนั้นขับเคลื่อนให้กับชุมชนเนี่ยนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์อย่างสูงครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวต้อง จะต้อง
ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้าครับมีเรื่องราวดีๆครับที่ทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนั้นนำมาฝากให้กับเราครับ
ฮัลโหล เช้านี้พี่ไม่เข้าออฟฟิศนะ พี่ส่งข้อมูลให้ทางอีเมลแล้ว แล้วก็ช่วยเข้าเว็บไซต์สำนักงานคลิกอัปโหลดข้อมูลใหม่ให้พี่ด้วย พี่ขอแบบอัปเดตล่าสุดนะ อ่า แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่พี่ไลน์บอกไว้ตามลิงก์ในมือถือเธอด้วย เอาไว้แจ้งข้อมูลการทุจริตคอร์รัปชันอืมอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมส่งแผ่นวีดีทัศน์ให้ฝ่ายสารบรรณด้วย อะไรนะคะ วีดีทัศน์หรือวิดีโอ รับทราบค่ะ
ช่วยเหลือประชาชน
อันไหนเป็นมีข้อติดขัดในเชิงระเบียบ
ปฏิรูประบบราชการให้ประชาชนพึงพอใจ
ด้วยกลไกรัฐสภา
กรรมาธิการเราเองเนี่ยได้ลงในพื้นที่
การบูรณาการให้เกิดองค์รวมและมีเป้าหมายอันหนึ่งเนี่ยจะทำให้การช่วยเหลือจากภาครัฐไปได้ครบทุกกลุ่ม
กับภารกิจการทำงานของคณะกรรมาธิการในรายการบทบาทกรรมาธิการทุกวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกา ทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภา
คำถามที่คุณสงสัย
ผมกับข้างบ้านนะฮะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกิ่งไม้ที่เขายื่นขึ้นมา
กฎหมายที่คุณอยากรู้
ก็มีรถอยู่คันนี้ค่ะ ที่เราจะไปแล้วจะมีปัญหากับอำเภอไหม
ติดตามรับชมรายการสายด่วนรัฐสภาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ปรึกษาปัญหากฎหมายโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สอง และ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สาม ไลน์ ไอ ดี แอท หนึ่งศูนย์ ฮอตไลน์ สายด่วนรัฐสภาทุกปัญหามีทางออก
คุณผู้ชมครับคนเราเกิดมานะครับมีต้นทุนชีวิตที่แตกต่างกันครับแต่ว่าในวันนี้เองต้นทุนชีวิตที่แตกต่างกันหากมองในมุมของคนที่มีมากกว่าครับถ้าเกิดว่าเรานั้นมีความเป็นจิตอาสามีจิตสาธารณะครับก็สามารถที่จะนำความรู้ความสามารถของเรานั้นไปใช้เกื้อกูลนะครับให้กับคนอีกหลากหลายที่เขาอาจจะด้อยโอกาสมากกว่าเราครับวันนี้มีเรื่องราวดีๆนะครับที่ทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนั้นนำมาฝากให้กับเราเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ
จิตอาสาก็เป็น กิจกรรมหนึ่งที่จะช่วยขับเคลื่อนสังคม คือมันลงไปทำไง ไปเยี่ยมผู้ป่วย ไปดูแลสัตว์ ไปปลูกป่าเนี่ย แบบพุทธการนี่มันเป็นเครือข่ายชาวพุทธเพื่อพุทธศาสนาสังคมไทย ก็ทำเรื่องฉลาดทำบุญ ทำเรื่องพื้นฐานที่เป็นเรื่องความเข้าใจผิดของชาวพุทธ แล้วตอนหลังก็มาทำเรื่องเตรียมตัวตาย ฉลาดทำบุญนี่แหละที่มันนำไปสู่เรื่องของจิตอาสา เพราะว่าเราคิดว่าการทำบุญที่ดีเนี่ยมันคือการทำบุญที่ก่อประโยชน์กับผู้อื่น และจิตอาสาเนี่ยมันก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งที่ถูกมองข้ามไปในสังคมไทย แต่ว่าจิตอาสาเนี่ยมันควรจะเป็นงานที่ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น แล้วก็ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงภายใน เพราะเราเชื่อว่าการทำเพื่อผู้อื่นเนี่ยมันนำไปสู่ความสุขและความเปลี่ยนแปลงภายในได้ หลายคนก็บอกเออมัน รู้สึกมีความสุขรู้สึกมีความภาคภูมิใจนะที่ได้ทำรู้สึกว่าเราทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะ แต่ก่อนคิดว่าเราทำอะไรไม่ได้เลย หลายคนบอกว่าเหนื่อยนะ แต่ว่ามีความสุข ไอ้แบบเนี้ยมันทำให้เขาได้เห็นความเปลี่ยนแปลงภายใน ซึ่งมันทำให้เขาเนี่ยเกิดเห็นประโยชน์ เห็นคุณค่า หรือบางคนโอ้โหเห็นบางทีก็เห็นนะ เขาก็มีอะไรไม่กี่อย่างนะ ชีวิตเขาแต่เขาก็มีความสุขนะ มันทำให้มากมาใคร่ครวญว่าโอ้โหเรานี่เดือนหนึ่งใช้สองสามหมื่นแล้วทำไมมันมันยังไม่มีความสุขยังดักได้อีกเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยทำจิตอาสามันต้องมีกระบวนการต่อเนื่องหลังจากนั้นทำให้เขาได้เห็นตัวเองว่าทำแล้วมีความสุขหรือทำแล้วมีความเปลี่ยนแปลงข้างใน ไม่ทำเสร็จกลับบ้าน การเห็นความทุกข์การเห็นปัญหาธรรมชาติคนเราเนี่ยมันมีเมตตากรุณาอยู่แล้วขอเพียงแต่ให้เขาได้เห็นปัญหาเห็นคนทุกข์ความทุกข์ของผู้คนที่อยู่ข้างหน้าเรามันก็จะไปปลุกเร้าเมตตากรุณาให้เกิดขึ้น เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยถ้าไม่มีตัวช่วยเนี่ยไอ้ตัวเมตตากรุณาเนี่ยมันก็จะถูกบดบัง ด้วยข้ออ้างต่างๆมันไม่ต้องมีตัวช่วยทำให้คนรู้สึกว่า คนความตัวช่วยทำให้ส่งเสริมความกรุณาให้มันออกมาเป็นมีพลังและนำไปสู่การเปลี่ยนพฤติกรรม คือออกมาลุกขึ้นมาช่วยเช่นการทำกันหลายๆคนนะมีทำกันหลายๆคนทำกันเป็นกลุ่มนั่นก็เกิดความอยากจะทำถ้าทำคนเดียวก็ไม่กล้า ตอนนี้ค่านิยมทุกอย่างในสังคมมันถูกตั้งคำถามหมดเลยแม้แต่ขั้นเป็นคนดีก็ถูกเยาะเย้ยถากถางเกิดปัญหาว่าความดีคืออะไรคืออาตมาคิดนะไม่ว่ายุคใดสมัยใดนะมโนธรรมสำนึกเนี่ย มันต้องแข็งมันต้องแน่น มโนธรรมสำนึกก็คือความดีการไม่เบียดเบียนความซื่อตรง ความซื่อสัตย์ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต้องเป็นพื้นฐาน
นี่แหละครับคุณผู้ชมจิตของเรานะครับสามารถที่จะฝึกได้ครับฝึกให้คิดดีทำดีนะครับมีคุณธรรมครับแล้วก็ไม่จำเป็นนะครับในการที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถจะช่วยเหลือเขาได้ครับ เพียงแค่เรื่องราวนะครับของการช่วยเกื้อกูลซึ่งกันและกันในความรู้ความสามารถของเราไม่ต้องเป็นเงินทองครับแค่นี้ครับก็จะช่วยให้สังคมไทยนั้นน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนั้นมีอยู่ให้กับเรานะครับในแอปพลิเคชัน Moral Touch ครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปดูกันได้นะครับที่แอปพลิเคชันนี้ครับดาวน์โหลดกันง่ายๆนะครับแล้วก็ใช้ง่ายๆครับในนั้นนะครับจะมีการถอดรหัสของชุมชนต่างๆครับที่เขาได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแนวทางการแก้ไขปัญหาการพัฒนาชุมชนบนพื้นฐานของคุณธรรมทำได้อย่างไรกันบ้างนะครับถึงแม้ว่าจะมีความแตกต่างกันแต่สามารถที่จะขับเคลื่อนชุมชนให้มีความสุขอยู่ร่วมกันได้ด้วยคุณธรรมเนี่ยแหละนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปดูกันได้นะครับในแอปพลิเคชันนี้ครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมและทีมงานต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ